นิดหนึ่งเด้อหาภาษาอีสานก่อนลืมเตรียมไว้ ภาษาอีสานฝากตอนพี่น้องเฮามื้อนี้ ภาษาอีสานมื้อละคำมื้อนี้ขอเสนอคำว่าซบครับซบ เขียนซ้อโซ่บอแม่ไม้ร่วมกันแล้วอ่านว่าซบครับ ซบมีอยู่สองความหมายความหมายแรกเป็นคำนามครับ หมายถึงกาบกล้วยหรือว่าใบกล้วย ที่เพิ่นใส่ห่อน้ำอ้อยหลายๆก้อนเขาน้ำกันครับเอิ้นว่าซบอ้อยหรือว่าถุงผ้าสลับห่อบาทเอิ้นว่าซบบาท หรือว่าถลกบาทก็เอิ้นนะครับกาบหมากหรือว่ากาบใบไผ่ที่เฮ็ดเป็นฝักมีดเอิ้นว่าซบมีดผ้าที่เย็บเป็นปอกหมอนเอิ้นว่าซบหมอนว่าซั่นครับซบ ความหมายตรงนี้ อ่า อีกความหมายหนึ่งนะครับซบอีกความหมายหนึ่งเป็นคำกริยาครับหมายถึงฟุบลง การเอาหัวก้มลงแล้วก็ยก เท้าขึ้น ให้กับผู้ที่เคารพไว้ถึงหัวเอื้อนว่าซบตีนว่าซั่นครับก็คือการยกเท้าของผู้ที่เขาเคารพนับถือนี่เอาไว้ถึงหัวเฮาเอื้อนว่าซบตีนว่าซั่นครับ ซบเป็นภาษาอีสานครับ เอามาจากสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษโดยดอกเตอร์ปรีชา พิณทองมาที่พญาภาษิตอีสานบ้านนี้ครับฝากตอน